ในฐานะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดทั่วประเทศ ผมได้เข้าเรียนในสถาบันการศึกษาชั้นนำแห่งหนึ่ง ในการแข่งขันจัดอันดับนักศึกษาใหม่ก่อนเปิดเรียน ผมยิ่งแสดงท่าทีไร้เทียมทาน ผ่านการแข่งจัดอันดับสองรอบแรกอย่างรวดเร็ว และทำลายสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสถาบัน และในการแข่งจัดอันดับรอบสุดท้าย ผมยิ่งเลือกผู้เข้าแข่งขันอันดับสูงสุดที่สามารถเลือกได้ในปัจจุบัน ผู้แข็งแกร่งระดับ ซี ปีสองจากสถาบันซือหยูหลี่จิงเฉิงขอให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อม เสียงของผู้ประกาศจุดประกายบรรยากาศทั้งสนาม ผู้ชมก็ไม่คาดคิดเช่นกันว่า พวกเขาจะได้เห็นนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งเข้าเรียนท้าสู้กับรุ่นพี่ปีสองที่เปลี่ยนอาชีพครั้งที่สี่พร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆสองครั้งดังขึ้น ผมพบว่าฝั่งตรงข้ามของเวทีที่ผมอยู่ มีชายร่างกำยำสูงเกือบสองเมตรเดินขึ้นมา สวมชุดเกราะกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ราวกับนักรบคลั่งที่หลุดออกมาจากเทพนิยายยุโรปเหนือ ชายร่างกำยำ หลี่จินเฉิงปักขวานยักย้าย สองด้ามลงบนพื้นเวทีที่แข็งแกร่ง เผยรอยยิ้มเย็นชา อะไรทำให้เจ้ากล้าท้าทายข้าหรือเป็นเพราะตำแหน่งผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดทั่วประเทศ ตอนนั้นข้าก็ได้อันดับสองของประเทศเหมือนกัน ทุกคนที่อยู่ในเสินเสี่ยว ใครบ้างที่ไม่ติดท็อป สิบ ของประเทศ คำพูดเหล่านี้ของอวีจินเฉิงถูกพูดออกมา บรรยากาศของสนามกีฬาโดยสิ้นเชิงถูกจุดประกาย ศิษย์น้องเสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้ว ของขวัญทรัพยากรนักศึกษาใหม่ของเจ้าข้าขอรับไว้ล่ะนะ อวีจินเฉิงดึงขวานยักย้ายขึ้นจากพื้นชี้มาที่ผม ของขวัญทรัพยากรนักศึกษาใหม่ คือสิ่งที่นักศึกษาใหม่ทุกคนที่เข้าเสินเซียว จะได้รับเป็นครั้งแรก และเป็นสวัสดิการเดียวที่ได้รับฟรี ภายในประกอบด้วยม้วนคัมภีร์เข้าดันเจียนพิเศษห้าม้วนที่ต้องได้ระดับ C ขึ้นไปจึงจะได้รับ และทรัพยากรการเติบโตเช่นผลึกทะลวงขีดจำกัด และผลึกคุณสมบัติ พร้อมกับการนับถอยหลังบนจอใหญ่สิ้นสุดลง วินาทีต่อมาอวีจินเฉิงถือขวานคู่กระโดดขึ้นสูง ด้วยท่าทีถล่มทลาย ฟาดลงมายังตำแหน่งที่ผมอยู่อย่างแรง สกิลนักรบป้องกัน พลังผ่าหัวซาน ต่างจากที่คนส่วนใหญ่คิดว่านักรบนั้นมือสั้น และความคิดที่ว่าอุ้ยอ้าย ความเร็วของอวีจินเฉิงเร็วมาก อันที่จริงก่อนหน้านี้ ตอนที่ผมเห็น เขาต่อสู้กับอัศวินคนนั้น ก็สังเกตเห็นแล้ว ในฐานะอาชีพประชิดตัวเกราะกลาง สกิลเคลื่อนที่ของเขาถือว่าเยอะมาก นอกจากกระโดดฟันกลางอากาศนี้แล้ว ยังมีสกิลอย่างพุ่งชนและพุ่งชนคลั่ง นักรบสู้กับจอมเวท ขอเพียงถูกนักรบเข้าประชิดตัว จอมเวทก็แทบไม่มีแรงต้านทานแล้ว คนส่วนใหญ่บนอัฒจันทร์ต่างคิดเช่นนี้ พวกเขาเดิมทีคิดว่า นักศึกษาใหม่ที่เสินเซียวรับเข้าเป็นพิเศษอย่างผม จะสามารถมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้พวกเขาได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าประสบการณ์ต่อสู้ยังขาดแคลนเกินไป มือใหม่ที่รู้แค่การสอบแบบนี้ เทียบไม่ได้กับนักศึกษาปีสองที่มีประสบการณ์ต่อสู้สูงมาก หรือแม้กระทั่ง เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว ไร้ประโยชน์แต่ทว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดสำหรับทุกคนก็เกิดขึ้น งูยักษ์ย้ายตัวหนึ่งดวงตาสีเลือด ทั่วร่างปกคลุมด้วยเกล็ดแข็ง พลันปรากฏขึ้นตรงหน้าผม ถึงแม้มันจะถูกการฟันครั้งนี้ของอวินเฉิงเกือบจะฟันขาดเป็นสองท่อน แต่สิ่งมีชีวิตเนโครแมนเซอร์ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ภายใต้การคุ้มครองด้วยร่างเนื้อของงูยักษ์ผมไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ถึงเวลาแล้วที่จะมอบความตกตะลึงเล็กๆน้อยๆ ของจอมเวทเนโครแมนเซอร์ให้แก่สถาบันเสินเซียว งูยักษ์ย้ายตัวแรก ถูกผมอัญเชิญออกมาจากมิติเนโครแมนเซอร์ จากนั้นคือตัวที่สองตัวที่สิบตัวที่ร้อย จนกระทั่งทั้งเวที เกือบจะถูกสิ่งอัญเชิญของผมอัดแน่นไปหมด แตกต่างจากการอัญเชิญ การย้ายสิ่งอัญเชิญ ออกจากมิติเนโครแมนเซอร์ จะสำเร็จในทันที กล่าวคือสำหรับทุกคนบนอัฒจันทร์แล้ว พวกเขาแค่รู้สึกว่าภาพตรงหน้าพร่าไปครู่หนึ่ง ในสนามก็มีสัตว์ประหลาดเนโครแมนเซอร์ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยตัว ดูเหมือนว่าอวีจินเฉิง ฟันครั้งเดียวเรียกหายหน้ามาทั้งกองทัพ บนอัฒจันทร์นักศึกษาเสินเซียวจำนวนนับไม่ถ้วน ที่มีพลังสูงบ้างต่ำบ้างต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเนโครแมนเซอร์มากมายขนาดนี้ อัญเชิญออกมา สามารถอัญเชิญและควบคุมได้พร้อมกันในทันที สิ่งอัญเชิญเนโครแมนเซอร์ที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ ไม่น่าแปลกใจที่เขากล้าท้าทาย ปีสองพวกเขาไม่รู้ว่าผลงานของผมในการสอบเข้าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร แต่เพียงแค่กระบวนท่านี้ พวกเขายอมรับว่าผมมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ก็เพียงแค่นั้น ในสายตาของพวกเขา ความแตกต่างระหว่างเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองและสี่ โดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่สิ่งที่พรสวรรค์สุดยอดจะสามารถลบล้างได้ ในเวทีประลอง อวีจินเฉิงที่ถูกล้อมรอบด้วยสัตว์ประหลาดเนโครแมนเซอร์นับไม่ถ้วน หลังจากตกใจในตอนแรก ก็สงบลงอย่างรวดเร็ว การต่อสู้เปลี่ยนอันดับของเสินเซียว นอกจากจะโกงอย่างเห็นได้ชัดแล้ว อื่นๆไม่จำกัดไอเทมและอุปกรณ์ใดๆ ในตอนนี้บนร่างของอวีจินเฉิง สวมชุดเกราะเพลทของนักรบ บวกกับค่าสถานะพื้นฐานที่เปลี่ยนอาชีพครั้งที่สี่ทำให้พลังป้องกันของเขาสูงอย่างน่ากลัว แม้จะถูกมอนสเตอร์ระดับลอร์ด หรือแม้กระทั่งระดับราชันโจมตีขนาดนี้ เลือดก็แทบไม่ลดเลย ผมก็สังเกตเห็นจุดนี้เช่นกัน ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์เหล่านี้จากโนอาอีจี ถึงแม้ระดับจะยังสูงอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเลเวลก็อยู่ในช่วง หกสิบแปดสิบ เมื่อเผชิญหน้ากับอวีจินเฉิงที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าแล้ว เลเวลถูกกดไว้มากเกินไป ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าเป็นจอมเวทถึงกล้าท้าทายข้า สามารถควบคุมอสูรอัญเชิญได้มากมายขนาดนี้ ถ้าอสูรอัญเชิญของเจ้าไม่กากขนาดนี้ ข้าคงจะปวดหัวอยู่บ้าง แต่ตอนนี้หรือจะทำให้ข้าฆ่าได้อย่างสะใจไหม หลี่จินเฉิงเลียริมฝีปาก วินาทีต่อมาเขาก็ตะโกนคำราม คลื่นเสียงที่มองไม่เห็น แผ่กระจายออกไปโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง สกิลนักรบคำรามข่มขวัญ มอนสเตอร์ทั้งหมดที่โดน จะติดสถานะลดความเร็วเคลื่อนที่ และ debuff ลดความเร็วโจมตี สำหรับศัตรูที่อ่อนแอกว่า ถึงกับจะเข้าสู่สถานะหวาดกลัว ขยับไม่ได้ น่าเสียดาย สิ่งอัญเชิญเนโครแมนเซอร์ของผมมีภูมิคุ้มกันความกลัวติดตัวมาแต่กำเนิด ดังนั้นคำรามครั้งนี้ของอวีจินเฉิง ก็แค่ทำให้ มอนสเตอร์เหล่านี้ถูกผลักถอยหลังไปเล็กน้อย และความเร็วเคลื่อนที่ลดลงอย่างมาก แต่แค่นี้ก็พอแล้ว จากนั้นแสงสีแดงในดวงตาของอวีจินเฉิงก็สว่างวาบ ร่างกายที่กำยำอยู่แล้วของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นอีก ทั่วร่างอาบไปด้วยแสงสีเลือด skill จิตวิญญาณไม่ยอมแพ้ นี่เป็น skill ประเภทสถานะ หลังจากเปิดใช้งานจะค่อยๆ ลดพลังชีวิตของตัวเองลง แต่ในขณะเดียวกัน เขาจะได้รับสถานะต้านทานการควบคุม super armor อวีจินเฉิงถือขวานศึกสองด้ามในมือ เริ่มหมุนตัวอย่างรวดเร็ว ในทันที สัตว์ประหลาดเนโครแมนเซอร์สิบกว่าตัวที่อยู่รอบตัวเขา ก็ถูกขวานยักย้ายและไอสังหารที่คมกริบพัดกระหน่ำ ฟันขาดสะบั้น เจ้าหนูเจ้ามาเจอข้าถือว่าโชคร้ายแล้ว ทุกครั้งที่ข้าฆ่าสิ่งอัญเชิญของเจ้าหนึ่งตัว ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้น ขอบคุณสำหรับสถานะที่เจ้าส่งมาให้ แสงในตาผมหรี่ลงเล็กน้อยอาศัยดวงตาแห่งผู้หยั่งรู้ ผมเข้าใจว่าทำไมอวีจินเฉิงถึงพูดแบบนั้น ในตอนนี้บนร่างของเขา ก็ปรากฏ buff เพิ่มพลังที่ชื่อว่าความบ้าคลั่งสังหาร ขึ้นมา หลังจากสังหารเป้าหมายหนึ่งตัวทำให้พลังโจมตี ความเร็วเคลื่อนที่ พลังป้องกันและพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะหมายถึง ยี่สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และคงอยู่จนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุด ในขณะเดียวกัน ผมยังพบว่า skill ติดตัวของนักรบคลั่งของอวีจินเฉิง ก็ถูกเขาเปิดใช้งานแล้วเช่นกัน ทุบหม้อข้าว ทุกๆ หนึ่งร้อย หน่วยของพลังชีวิตที่ลดลงทำให้ความเร็วโจมตี และการลดความเสียหายของคุณเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้จะสูงสุดเมื่อพลังชีวิตของคุณลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปเพียง สิบ กว่าวินาที ภายใต้การโจมตีอย่างบ้าคลั่งของพายุขวาน สถานะของอวีจินเฉิงน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พลังชีวิตลดลงเหลือเกือบล้าน ค่าสถานะอื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว ตอนนี้เขาแทบไม่จำเป็นต้องใช้ skill เคลื่อนที่ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเปิดใช้งานพายุขวานก็น่ากลัวอย่างยิ่งแล้ว ที่ยุ่งยากที่สุดคือเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย หลังจากเปิดใช้จิตวิญญาณไม่ยอมแพ้ พลังชีวิตของเขาก็ค่อยๆ ลดลงอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้บนร่างยังติดสถานะลดความเสียหาย แบบบังคับกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่อีก หากจะบอกว่าก่อนหน้านี้สิ่งอัญเชิญเหล่านี้ของผมยังพอทำความเสียหายให้เขาได้บ้าง ตอนนี้ก็แทบจะต้านทานความเสียหายได้สมบูรณ์แล้ว อ่อนหัดเกินไปแล้ว อย่าได้ส่งอาหารให้นักรบคลั่งกินเชียวนะ บนอัฒจันทร์ผู้คนนับไม่ถ้วนตัดสินชะตาของผมไปแล้ว เพราะอวีจินเฉิงในตอนนี้ เรียกได้ว่าเข้าสู่สภาวะสุดยอดก็ไม่เกินเลย รอจนสัตว์ประหลาดเนโครแมนเซอร์เหล่านี้ถูกเขาฆ่าจนหมด การจัดการกับจอมเวทที่ไม่มีสิ่งอัญเชิญคุ้มครอง ภาพนั้นมันโหดร้ายเกินไป ไม่อยากจะคิดเลย สิ่งอัญเชิญเนโครแมนเซอร์กว่า หนึ่งร้อย ตัว ถูกจัดการจนหมดสิ้นหลังจากผ่านไปสิบกว่าวินาที หลี่จินเฉิงยืนอยู่ท่ามกลางกองซากศพของมอนสเตอร์ ทั่วร่างอาบเลือดราวกับเทพสงคราม ถึงตาเต้าแล้ว หลี่จินเฉิงคำรามลั่น วินาทีต่อมาก็เตรียมที่จะอาศัยความเร็วเคลื่อนที่ที่เร็วมากของตัวเอง ฟาดขวานใส่ผมสักสองสามที อย่างแรง แต่เขากลับเห็นสีหน้าที่ยังคงสงบนิ่งของผม เจ้าเลือกที่ยืนได้ดีจริงๆ ยืนอยู่ตรงกลางพอดีเลย วินาทีต่อมาก่อนที่อวีจินเฉิงจะทันได้ตอบสนอง เขาก็พลันได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ซากศพมอนสเตอร์ที่อยู่ข้างเท้าเขาก็ระเบิดออกอย่างรุนแรง อวีจินเฉิงชะงักฝีเท้า ซากศพรอบตัวเขาดูเหมือนจะเกิดปฏิกิริยา ลูกโซ่บางอย่างเริ่มระเบิดต่อเนื่องกัน ซากศพกว่าร้อยศพระเบิดพร้อมกันทำให้พื้นของสนามกีฬาเสินเซียวทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่ง บนจอใหญ่ บริเวณที่แสดงแถบสถานะของอวีจินเฉิง แถบพลังชีวิตถูกล้างบางด้วยความเร็วแสง พลังชีวิตล้านหน่วยลดความเสียหายสูงแล้วอย่างไรล่ะค่าในพริบตา ร่างห้าร่างเดินเข้ามาจากนอกประตูสนามกีฬา ห้าคนนี้มีทั้งชายและหญิงบรรยากาศแข็งแกร่ง บนร่างสวมเครื่องแบบที่ปักตราสัญลักษณ์ของสถาบันเสินเซียว ดูจากอายุก็รู้ว่าพวกเขาไม่ใช่นักศึกษา แต่เหมือนอาจารย์มากกว่า จบแล้วเหรอ ทำไมข้างในเงียบกริบแบบนี้ ชายชราที่อายุมากที่สุดในห้าคน สวมชุดคลุมจอมเวทสีม่วง บนชุดคลุมปักลายสายฟ้าสีทอง และยันแปดทิศบ่นพึมพำบอกพวกเจ้าแล้วไงเล่า ให้รีบหน่อยรีบหน่อย ก็ยังจะโอ้เอกันอยู่ได้ ใครชนะใครชนะ ใช่เจ้าหนูที่รับมาเป็นพิเศษคนนั้นชนะหรือเปล่า ว่าแต่ฉันยังไม่ได้สังเกตเลยว่าเขาอาชีพอะไร มี skill อะไรบ้างนะ ถ้ารู้แบบนี้ฉันไม่รอพวกเจ้ามาเองโดยตรงดีกว่า มีบันทึกวิดีโอไหม พลาดไปรู้สึกเสียดายจัง ข้างๆชายชราชุดม่วง เป็นชายหนุ่มสวมเสื้อโค้ทสีดำ เพียงแต่ว่า บุคลิกของเขาประหลาดที่สุดในบรรดาห้าคนนี้ ย้อมผมสีเหลืองทองก็ช่างเถอะ ตลอดทาง ในมือก็ควงปืนพกอัตโนมัติราวกับโชว์ทักษะ เพียงแค่ไม่กี่วินาที เขาก็พูดพรวดพราดออกมาเจ็ดแปดประโยค เห็นได้ชัดว่าเป็นคนพูดมากจุกจิก หุบปากคนที่พูดเป็นคนในชุดดำทั้งตัว แม้แต่ใบหน้าก็ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากปีศาจ เสียงก็ฟังดูอู้อี้ไม่ชัดเจน เพียงแค่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกและลักษณะเสียง ถึงกับไม่สามารถตัดสินได้ว่าเป็นชายหรือหญิง สองคนที่เดินอยู่หลังสุดของห้าคน คนหนึ่งสูงเพียงประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร รูปร่างเตี้ยล่ำ เคราบนคางยาวเกือบจะลากถึงพื้น ส่วนอีกคนรูปร่างสูงโปร่ง สวมชุดคลุมยาวสีขาวหิมะ หน้าอกอวบอิ่มแทบจะล้นออกมา รูปลักษณ์ก็งดงามจนทำให้ทุกคนต้องตะลึง ห้าคนเดินเข้ามาในสนามประลอง วินาทีต่อมาก็เห็นบนเวทีใหญ่กลางสนาม เกิดเหตุการณ์ระเบิดศพต่อเนื่อง skill ระดับเจ็ดของสาย Necromancer นี้ เมื่อระเบิดในขณะที่มีซากศพเพียงศพเดียว ความเสียหายที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วอาจจะด้อยกว่า skill ระดับห้าของสายไฟเสียอีก เรียกได้ว่าเป็นความอัปยศของระดับเจ็ด แต่หากจำนวนซากศพเกินสิบศพก็จะเทียบเท่ากับความเสียหายของ skill ระดับเจ็ดสายไฟอย่างลมหายใจมังกรเพลิงสวรรค์ และตอนนี้ซากศพของมอนสเตอร์กว่า หนึ่งร้อย ตัวถูกระเบิดต่อเนื่องกัน การระเบิดที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นระดับนิวเคลียร์ ใจกลางสนามกีฬา ถึงกับเกิดกลุ่มควันรูปเห็ดที่เกิดจากไอดำของ Necromancer ขึ้น ผมรู้ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้แล้วว่า บางทีตัวเองอาจจะไม่สามารถชนะการแข่งขันนี้ ด้วยกลยุทธ์กองทัพทะเลศพได้ แผนเดิมของผมก็คือทดสอบความแรง ของ skill ระดับเจ็ดของสาย Necromancer นี้ ไม่คิดว่าจะโกงขนาดนี้ ใจกลางระเบิดศพ ผมได้ยินเสียงของคู่ต่อสู้ของผม รุ่นพี่นักรบคลั่งปีสองคนนั้น กรีดร้องอย่างโหยหวน พลังชีวิตระดับล้านถูกล้างบางในพริบตา ลดลงเหลือหนึ่งหน่วย หากมีภาพช้าก็จะพบว่า อันที่จริงหลังจากระเบิดศพเริ่มได้ไม่นาน พลังชีวิตของอวีจินเฉิงก็ถูกล้างบางไปหมดแล้ว ตอนนี้เขาเรียกได้ว่าโดน damage เกินหลอดเลือดไปเป็นสิบสิบหลอดก็ไม่เกินเลย หากไม่ใช่เพราะกฎของม่านพลังที่ครอบคลุมสนามกีฬาแห่งนี้ ช่วยป้องกันความเสียหายจำนวนมากให้อวีจินเฉิง ตอนนี้เขาก็คงกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยง ระเบิดศพนี้ไปแล้ว และผมก็กำลังทบทวนตัวเองอยู่เช่นกัน อันที่จริงแล้ว สามารถใช้ skill ระเบิดศพได้เร็วกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขายังสามารถควบคุม พลังชีวิตของสัตว์ประหลาด necromancer เหล่านี้ได้เอง หากควบคุมพลังชีวิตของพวกมันให้เป็นขั้นบันได เรียงลำดับจากสูงไปต่ำ ทำให้พลังชีวิตของแต่ละตัวแตกต่างกันเล็กน้อย จากนั้นปล่อยการควบคุมพวกมันพร้อมกัน ทำให้พวกมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นกลาง แล้วจากนั้นใช้ skill ระเบิดศพกับซากศพ monster ตัวหนึ่ง การระเบิดของซากศพแรก จะฆ่า monster ที่เลือดเหลือน้อยเหล่านั้นทำให้พวกมันกลายเป็นซากศพใหม่ จากนั้นปฏิกิริยาลูกโซ่ก็ซ้อนทับกัน การ combo แบบตำราเรียนก็สำเร็จจริงๆ ผมตระหนักได้อย่างถ่องแท้ว่า การประสานงานระหว่าง skill ต่างๆของสาย necromancer กลับมีปฏิกิริยาเคมีที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ควันดำจากการระเบิดศพจางหายไป ผมยังคงยืนอยู่บนเวทีโดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ส่วนอวีจินเฉิงที่เมื่อครู่ยังหยิ่งผยองอย่างหาที่เปรียบมิได้ ตอนนี้กลับนอนตาเหลือกอยู่บนพื้น เหลือเชื่อ นักศึกษาใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา เอาชนะรุ่นพี่ปีสองระดับ สี่ ได้ติงๆ ข้าพเจ้าประกาศว่าผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้คือคุณหลินอี้ เขาก็เสร็จสิ้นการแข่งจัดระดับของเขาแล้ว ผลการจัดระดับสุดท้ายคือระดับ C อันดับที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นักศึกษาท่านนี้ได้ทำลายสถิติ สูงสุดนับตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันเสินเซียวของเรา เรียกได้ว่าเป็นนักศึกษาใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของเสินเซียว หลังจากผู้ประกาศเซเวเลียนบรรยายอย่างตื่นเต้นเร้าใจ ทั่วทั้งสนามกีฬาต่างก็ปรบมือดังกึกก้อง ถึงแม้ก่อนการแข่งขันพวกเขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวผม แต่ผลการต่อสู้ในตอนนี้ไม่สามารถปลอมแปลงได้ น่ากลัวนิดหน่อยนะนักศึกษาใหม่คนนี้ สาย necromancer ไม่น่าแปลกใจที่เป็นสายอาชีพหายาก ไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้นี้พวกนายเห็นชัดไหม การระเบิดครั้งใหญ่นั่นมัน skill อะไรกันแน่ skill ของสาย necromancer ไม่ใช่ว่าเป็นการอัญเชิญ ของพิลึกต่างๆ มาต่อสู้หรอกเหรอทำไมถึงมี skill วงกว้าง ที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ละ ต้องให้ความสำคัญกับเจ้าหนูนี่แล้ว เดิมทีแนวทางการจัดการกับอาชีพ summoner แบบนี้ คือจัดการกับสิ่งอัญเชิญของพวกเขาก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อไม่มีสิ่งอัญเชิญ พวกเขาก็เหมือนกับสัตว์ร้ายที่ไม่มีกรงเล็บ และเขี้ยวแหลมคม สุดท้ายก็ทำได้เพียงรอให้คนอื่นเชือดเฉือน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าการฆ่าสิ่งอัญเชิญของเขา เขาดูเหมือน จะยังสามารถนำสิ่งอัญเชิญที่ตายไปแล้วมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้อาแบบนี้มันก็ยุ่งยากนิดหน่อยนะ บนอัฒจันทร์ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ และในตอนนี้ร่างทั้งห้าที่เดินเข้ามาในสนามประลอง ก็ถูกผู้กำกับภาพที่ช่างสังเกตในสนามพบเข้า วินาทีต่อมา สปอตไลท์นับไม่ถ้วนก็ส่องไปที่พวกเขา ผู้ประกาศเซเวเลียนยิ่งอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ วันนี้เป็นวันที่ควรค่าแก่การจดจำจริงๆ การต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น ได้ดึงดูดเหล่าคณบดีของห้าคณะวิชาแห่งเซินเซียวของเรามา ขอเชิญพวกเราต้อนรับพวกเขา ภายใต้แสงสปอตไลท์คณบดีทั้งห้าปรากฏตัวอย่างสง่างาม ชายหนุ่มผมเหลืองคนนั้นยิ่งสะบัดเสื้อโค้ทหันหลังให้ฝูงชน ทำท่าที่ตัวเองคิดว่าเท่มากท่าหนึ่ง น่าอายจังเลย ทำไมคณบดีของเราถึงดูติ๊งต้องแบบนี้นะ บนอัฒจันทร์คนส่วนใหญ่ได้ทำการแบ่งคณะวิชาเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เมื่อเห็นปฏิกิริยาของคณบดีของตัวเองก็แตกต่างกันไป คนเดียวที่รู้สึกน่าอาย ก็คงมีแต่คนจากสถาบันโฮอี้สายป้องกันและโจมตีเท่านั้น ชายชราชุดม่วงผู้นำหน้าทั้งห้ามองมาที่ผม ลูบเครายิ้มกล่าวว่าไม่เลว ข้าเคยเห็นผลงานของเจ้าในการสอบรอบที่ห้าแล้ว ไม่คิดว่าแม้แต่เวทมนต์ระดับเจ็ดของสายเนโครแมนเซอร์ เจ้าก็สามารถควบคุมได้ ในเมื่อท่านรองอธิการบดีหยางของเรา มอบโอกาสให้เจ้าเข้าเรียนเป็นกรณีพิเศษแล้ว ข้าในฐานะตัวแทนคณบดีสถาบันฝูซี ก็จะให้โอกาสรับเจ้าเป็นกรณีพิเศษเช่นกัน เป็นอย่างไรบ้าง ยินดีจะเข้าร่วมสถาบันฝูซีของเราหรือไม่ วินาทีต่อมาทั่วทั้งสนามกีฬา สีหน้าของนักศึกษาบนอัฒจันทร์ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แบบนี้ก็รับเป็นพิเศษได้เหรอ ทำผิดกฎอีกแล้วนะ ตอนที่ฉันเพิ่งเข้าเรียน ใช้เวลาตั้งสองเดือนกว่าจะผ่านการคัดเลือกแบ่งคณะวิชา ทำไมพอเขามาถึง ก็สามารถแบ่งคณะวิชาได้โดยตรงเลยล่ะ